I'm gonna grant you 4 minutes to be off planet, but then you come right back to us. To infinity.
And beyond.
Toy Story นับว่าเป็นแฟรนไชส์ภาพยนตร์ที่ประสบความสำเร็จที่สุดของ Pixar Studio จากภาพยนตร์แอนิเมชันที่สร้างกันออกมาถึง 4 ภาค และทำรายได้รวมกันสูงถึง 3,043 ล้านดอลลาร์ โดยนี่ยังไม่รวมหนังภาคแยกอย่าง Lightyear ที่ Pixar เพิ่งสร้างออกมาเป็นเรื่องล่าสุด ที่ในครั้งนี้บัซไลท์เยียร์จะไม่ได้มาในฐานะตุ๊กตากัปตันอวกาศ คู่หูของตุ๊กตานายอำเภอวูดดี้อย่างที่เห็นในหนังภาคก่อนๆ แต่เป็นบัซไลท์เยียร์ในเวอร์ชันฮีโร่อวกาศจากหน่วย Star Command ซึ่งเป็นตัวละครที่กลายมาเป็นแรงบันดาลใจให้กับตุ๊กตาบัซไลท์เยียร์ใน Toy Story อีกที งานนี้เราจึงจะได้เห็นบัซไลท์เยียร์ขับยานออกไปผจญภัยในอวกาศ และเดินทางข้ามกาลเวลา เพื่อจะได้พบกับเหล่าหุ่นยนต์และเอเลี่ยนจากดินแดนอันไกลโพ้น รวมถึงยังต้องต่อสู้กับจักรพรรดิเซิร์ฟผู้ชั่วร้ายที่มีเป้าหมายในการครอบครองกาแล็กซี่ เรียกได้ว่าแอนิเมชันเรื่อง Lightyear มาในฟอร์มของหนังแอคชั่นไซไฟอวกาศอย่างเต็มตัว ซึ่งจะว่าไปแล้วถือว่าเดินทางมาไกลมากครับ จากจุดเริ่มต้นของตัวละครบัซไลท์เยียร์ที่ถือกำเนิดขึ้นใน Pixar Studio เมื่อเกือบ 30 ปีที่แล้ว นั่นเพราะแรกเริ่มเดิมที บนหนัง draft แรกๆของ Toy Story จะว่าด้วยเรื่องราวของตุ๊กตาวงดุริยางค์ที่ทำจากดีบุกชื่อว่าทินทอย ซึ่งพลัดหลงกับเจ้าของและพยายามหาทางกลับบ้าน โดยเจ้าทินนี่ได้รับความช่วยเหลือจากตุ๊กตาหุ่นเชิด ซึ่งจะถูกพัฒนาคาแรคเตอร์เป็นนายอำเภอวูดดี้ในเวลาต่อมา แต่เพราะแอนดรูว์สแตนตันและพีทด็อกเตอร์ซึ่งเป็นทีมพัฒนาโครงเรื่องมองว่า การที่หนังมีตัวละครนำเป็นตุ๊กตาโบราณถึง 2 ตัว อาจทำให้เนื้อเรื่องยังดูไม่น่าสนใจมากพอ พวกเขาจึงเปลี่ยนเจ้าทินนี่ให้กลายเป็นตุ๊กตา superhero จากอวกาศ และตั้งชื่อใหม่ว่าลูน่าลาลี่ ก่อนที่จะเปลี่ยนใหม่อีกครั้งเป็นบัซไลท์เยียร์ซึ่งเป็นชื่อที่ได้แรงบันดาลใจมาจากบัซอัลดิน มนุษย์คนแรกในประวัติศาสตร์ที่ขับยานอวกาศอพอลโล 11 จอดบนดวงจันทร์ได้สำเร็จ และเป็นมนุษย์คนที่ 2 ที่ได้เหยียบดวงจันทร์ถัดจากนีลอาร์มสตรอง ในขณะที่คู่หูของบัซไลท์เยียร์ทีมพิกซาร์ก็ค่อยๆพัฒนาคาแรคเตอร์ขึ้นมา จนสุดท้ายก็กลายเป็นตุ๊กตาคาวบอยชื่อว่าวูดดี้ซึ่งเป็นชื่อที่ได้แรงบันดาลใจมาจากดาราทีวีซีรีส์เกี่ยวกับคาวบอยในยุค 50-60 ชื่อว่าวูดดี้สโตรส การนำบุคคลที่มีตัวตนจริงมาเป็นต้นแบบให้กับตัวการ์ตูน ถือว่าเป็นเรื่องปกติในวงการแอนิเมชันซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้ว animator ก็จะถอดแบบมาจากนักแสดงที่ถูกจ้างมาพากย์เสียงเป็นตัวละครนั้นๆ
Hello?
แต่ก็มีหลายครั้งเช่นกันครับ ที่ animator ถอดแบบมาจากบุคคลที่ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆ กับกระบวนการผลิตแอนิเมชันและในบางครั้งเจ้าของคาแรคเตอร์เองก็เพิ่งจะมารู้หลังจากที่หนังเข้าฉายไปแล้วด้วยซ้ำสำหรับค่ายพิกซาร์นอกจากตัวการ์ตูนบัซไลท์เยียร์ที่ได้แรงบันดาลใจมาจากบัซอัลดรินและวูดดี้ที่ได้แรงบันดาลใจมาจากวูดดี้สโตรสก็ยังมีตัวละครวอลอีที่ผู้กำกับแอนดรูว์สแตนตันได้แรงบันดาลใจมาจากบุคลิกของวูดดี้อัลเลนในหนังโรแมนติกคอมเมดี้หลาย ๆ เรื่องที่เขาแสดงเอา ไว้
I'm not a morose type. I'm
ส่วนตัวละครมาม่าโคโค่จากแอนิเมชันเรื่องโคโค่ชาวเม็กซิกันก็เชื่อกันว่าทีม animator ของพิกซาร์ถอดแบบมาจากคุณยายมาเรียกาบาเยโรหญิงชราจากเมืองเล็กๆ ชื่อว่าซานตาเฟ่เดลาลากูนาในประเทศเม็กซิโก ซึ่งเป็นสถานที่ที่ทีมพิกซาร์ลงไปหาข้อมูลก่อนจะผลิตแอนิเมชันเรื่องโคโค่ออกมา
Power when young, but this
ส่วนตัวละครเอ็ดนาโหมดดีไซเนอร์ผู้ออกแบบเสื้อผ้าให้กับเหล่า superhero ในแอนิเมชันเรื่อง The Incredibles ผู้กำกับแบรดเบิร์ดก็ถอดแบบมาจากอีดิธเฮด costume designer ผู้ชนะ 8 รางวัลออสการ์จากผลงานการออกแบบเสื้อผ้าที่ล้วนกลายมาเป็นตำนานของโลกภาพยนตร์ ซึ่งถ้าเอารูปมาเปรียบเทียบกัน ก็จะเห็นว่าตัวละครเอ็ดนาโหมดถอดแบบมาจากอีดิธเฮดแทบจะทุกกระเบียดนิ้ว ทั้งโครงหน้า ดวงตา ริมฝีปาก ทรงผม รวมไปถึงรูปทรงแว่นตาเป็นเอกลักษณ์ของอีดิธเฮด
Do you remember Thunderhead? Talk.
ค่ายดิสนีย์เองก็นิยมดึงบุคลิกของคนที่มีชื่อเสียง มาเป็นต้นแบบให้ตัวการ์ตูนของตัวเองบ่อยๆ เคสที่ฮือฮากันมากเมื่อไม่นานมานี้ ก็คือตัวละครสายเลือดเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อย่าง raya จาก Raya and the Last Dragon ที่หัวหน้าทีม storyboard อย่างฝนวีระสุนทร และดีนเวลลินส์หนึ่งในทีมเขียนบทได้ออกมาโพสต์ข้อความ และแสดงความคิดเห็นผ่านอินสตาแกรมว่าพวกเขารู้สึกอึ้งเป็นอย่างมาก เมื่อรู้ว่าดิสนีย์ประเทศไทยเลือกญาญ่าอุรัสยามาพากย์เสียง raya ในฉบับภาษาไทย เนื่องจากทีมดิสนีย์ใช้ญาญ่าเป็นแรงบันดาลใจในการออกแบบคาแรคเตอร์ของตัวละคร raya มาตั้งแต่แรกอยู่แล้ว ซึ่งงานนี้ดูเหมือนว่านักแสดงสาวอย่างญาญ่าอุรัสยาเอง ก็เพิ่งจะรู้ตัวเมื่อตอนที่เธอถูกเลือกให้มาพากย์เสียงเป็น raya ในเวอร์ชันภาษาไทยนี่แหละครับ
โหยิ่งตื่นเต้นเข้าไปใหญ่เลยค่ะ
I'll find out that the sea.
อีกหนึ่งคนที่เพิ่งจะมารู้ภายหลัง ว่าตัวเองเป็นต้นแบบให้กับเจ้าหญิงของดิสนีย์ก็คือนักแสดงหญิงอลิซามิลาโนที่รูปโฉมและบุคลิกของเธอในวัย 16 ปี ถูกใช้เป็นต้นแบบในการวาดตัวละครแอเรียลในแอนิเมชันเรื่อง The Little Mermaid ซึ่งตลอดกระบวนการผลิตแอนิเมชันเรื่องนี้อาลิซาไม่เคยรับรู้เรื่องนี้มาก่อนเลย จนกระทั่งดิสนีย์เชิญเธอมาเป็นพิธีกรของรายการเบื้องหลังการถ่ายทำ The Little Mermaid ในปี 1989 ทีมงานของดิสนีย์จึงเฉลยกับอาลิซาว่าแท้จริงแล้ว เธอคือต้นแบบของเจ้าหญิงแอเรียลใน The Little Mermaid ฉบับดิสนีย์ซึ่งอลิซามิลาโนเคยให้สัมภาษณ์เอาไว้ในปี 2013 ว่าตอนนั้นเธอทั้งรู้สึกเซอร์ไพรส์และรู้สึกว่านี่เป็นอะไรที่เจ๋งมากๆ ในขณะที่เออร์ซูล่าแม่มดครึ่งคนครึ่งปลาหมึกยักษ์ซึ่งเป็นวายร้ายของ The Little Mermaid ก็มีต้นแบบมาจาก drag queen ขวัญใจ LGBTQ อย่าง DY หรือ Harris Green Milstead ซึ่งรูปลักษณ์และแฟชั่นการแต่งกายของเธอที่ปรากฏสู่สาธารณะ รวมถึงผลงานภาพยนตร์ที่เธอแสดงเอาไว้อย่าง Pink Flamingos ก็ถูกนำมาใช้เป็นต้นแบบให้กับตัวละครเออร์ซูล่าใน The Little Mermaid อลาดินก็เป็นแอนิเมชันอีกเรื่องที่เต็มไปด้วยตัวละครที่ได้แรงบันดาลใจมาจากดาราดัง ในส่วนของตัวละครจินนี่ที่ถอดแบบมาจากโรบินวิลเลียมนั้น ถือว่าเป็นเรื่องปกติของดิสนีย์อยู่แล้ว ที่จะใช้นักแสดงผู้พากย์เสียงให้กับตัวละครนั้น มาเป็นต้นแบบในการวาดตัวการ์ตูน แต่สำหรับตัวละครอลาดินที่พากย์เสียงโดยสกอตเวนเจอร์และเจ้าหญิงจัสมินที่พากย์เสียงโดยลินดาลากินดิสนีย์กลับไม่ได้อ้างอิงคาแรคเตอร์ของตัวการ์ตูนตามผู้ที่ให้เสียงพากย์แต่อย่างใด ในส่วนของอลาดินนั้น เดิมทีทีม animator ใช้ character ของไมเคิลเจฟ็อกซ์มาเป็นต้นแบบให้กับอลาดิน แต่เจฟฟรีย์แคสเซนเบิร์กประธานฝ่ายภาพยนตร์ของดิสนีย์สตูดิโอณขณะนั้น รู้สึกว่ารูปลักษณ์นี้ยังดูไม่ใช่อลาดินที่มีเสน่ห์มากพอจะมัดใจเจ้าหญิงจัสมิน เขาจึงสั่งให้ทีม animator ใช้ใบหน้าของทอมครูซและนำ character กวนๆรวมถึงนิสัยแบบหนุ่มช่างฝันของตัวละครมาเวริกจากภาพยนตร์เรื่อง Top Gun มาเป็นต้นแบบให้ตัวละครอลาดิน ซึ่งสิ่งที่ดูเป็นทอมครูซมากที่สุดบนใบหน้าของอลาดิน คงหนีไม่พ้นรูปทรงจมูกอันเป็นเอกลักษณ์ของเขา
It's crystal clear.
ส่วนเจ้าหญิงจัสมิน animator มาร์คเฮนผสมผสานขึ้นมาจากผู้หญิงสองคน คนแรกคือเบธอัลเลนซึ่งเป็นน้องสาวของเขา ส่วนอีกคนคือนักแสดงวัยรุ่นชื่อดังในสมัยนั้นอย่างเจนนิเฟอร์คอนเนลลี่ที่กลายมาเป็นต้นแบบให้กับดวงตากลมโต และคิ้วอันดกดำบนใบหน้าของเจ้าหญิงจัสมิน
A dazzling place I never knew.
การนำบุคคลที่มีตัวตนจริงมาเป็นแรงบันดาลใจในการสร้างตัวการ์ตูน โดยที่เจ้าของ character ไม่รู้เรื่องรู้ราวมาก่อนนั้น โดยส่วนใหญ่แล้วจะไม่ค่อยมีปัญหาอะไรครับ หรือถ้าหากแอนิเมชันเรื่องนั้นโด่งดังเป็นพลุแตก ก็จะยิ่งสร้างความภาคภูมิใจให้กับเจ้าตัวซะด้วยซ้ำ แต่ก็ไม่ใช่ทุกคนเหมือนกันนะครับ ที่จะ happy กับอะไรแบบนี้ อย่างเช่นในแอนิเมชันเรื่อง The Jungle Book อีแร้งสี่ตัวที่ออกมาร้องเพลง That's What Friends Are For ที่ดูปุ๊บก็รู้ปั๊บว่าตัวละครกลุ่มนี้ดิสนีย์ได้แรงบันดาลใจมาจากสมาชิกทั้ง 4 ของวง The Beatles ซึ่งในตอนแรกดิสนีย์หมายมั่นปั้นมือว่าจะได้พวกเขามาให้เสียงพากย์และร้องเพลงในหนังเรื่องนี้ จึงใช้สี่หนุ่ม The Beatles เป็นต้นแบบในการวาดอีแร้งทั้ง 4 ออกมา โดยไม่มีการแจ้งล่วงหน้ากับเจ้าของ character มาก่อน แต่ทุกอย่างกลับผิดแผน เพราะหนึ่งในสมาชิกของ The Beatles อย่างจอห์นเลนนอนไม่เห็นด้วยกับไอเดียนี้ ประกอบกับตารางงานของวง The Beatles แน่นขนาดจนไม่สามารถปลีกตัวมาพากย์เสียงได้ พวกเขาจึงปฏิเสธงานนี้ไป แต่ก็อย่างที่เห็นครับ แม้จอห์นเลนนอนจะไม่ค่อยชอบใจเท่าไหร่ แต่ดิสนีย์ก็ยังยืนยันจะใช้สี่หนุ่ม The Beatles มาเป็นต้นแบบให้กับแก๊งอีแร้งใน The Jungle Book ตามเดิม
In dire need, who's at your side?
ส่วนกรณีของตัวละครเบ็ตตี้บูฟผู้ที่ถูกนำ character ไปใช้เป็นต้นแบบของตัวการ์ตูน ไม่เพียงแค่ไม่เห็นด้วยเท่านั้น แต่เรื่องราวยังบานปลายไปจนถึงขั้นขึ้นโรงขึ้นศาล เมื่อเฮเลนเคนนักร้องดังแห่งทศวรรษ 1930 เจ้าของบทเพลง I Wanna Be Loved by You อ้างว่าเธอถูกบริษัท Fleischer Studio นำรูปลักษณ์รวมถึงสไตล์การร้องเพลงที่มักบีบเสียงให้เล็กแหลมของเธอ ไปเป็นต้นแบบให้ตัวการ์ตูนเบ็ตตี้บูฟโดยไม่มีการขออนุญาตมาก่อน แต่แม็กเฟลเชอร์ animator ผู้วาดตัวการ์ตูนเบ็ตตี้บูฟได้ปฏิเสธข้อกล่าวหานี้ โดยอ้างว่าสไตล์การแต่งตัว รวมถึงทรงผมของเบ็ตตี้บูฟเป็นแฟชั่นการแต่งตัวทั่วๆไปของผู้หญิงในยุคนั้น ส่วนสไตล์การร้องเพลงของเบ็ตตี้บูฟแม็กเฟลเชอร์ก็ได้แรงบันดาลใจมาจากนักร้องหญิงแอฟริกันอเมริกันผู้โด่งดัง ที่รู้จักกันในชื่อเบบี้เอสเธอร์ซึ่งเป็นผู้บุกเบิกการร้องเพลงสไตล์นี้ และเป็นเฮเลนเคนเองต่างหากที่ก๊อปปี้สไตล์การร้องเพลงของเบบี้เอสเธอร์มาใช้ และนั่นก็เป็นเหตุผลสำคัญที่ทำให้คดีนี้ถูกยกฟ้องไปในที่สุด ส่วนกรณีนี้ก็เกือบจะเป็นเรื่องดราม่าเหมือนกันครับ เมื่อตัวละครลอร์ดฟาควาดวายร้ายจากแอนิเมชันเรื่อง Shrek ถูกสื่อบันเทิงในยุคนั้นตั้งข้อสังเกตว่าค่าย DreamWorks น่าจะสร้างตัวละครนี้ขึ้นมาเพื่อล้อเลียนไมเคิลไอส์เนอร์ CEO ของดิสนีย์ในสมัยนั้น ที่เคยมีเรื่องผิดใจกับเจฟฟรีย์แคสเซนเบิร์กจนฝ่ายหลังลาออกจากตำแหน่งประธานฝ่ายภาพยนตร์ของดิสนีย์สตูดิโอแล้วมาก่อตั้งบริษัทผลิตแอนิเมชันคู่แข่งอย่าง DreamWorks ขึ้นมา ซึ่งถ้าหากใครเคยดูภาพยนตร์เรื่อง Shrek คงจำได้ว่าแอนิเมชันเรื่องนี้เต็มไปด้วยมุกตลกเสียดสี และล้อเลียนแอนิเมชันของดิสนีย์แถมเมืองดูแลกซึ่งเป็นอาณาจักรของลอร์ดฟาควาดดูแล้วอดคิดไม่ได้จริงๆ ว่าเป็นการล้อเลียนสวนสนุกอย่างดิสนีย์แลนด์หลายคนจึงฟันธงว่าเจฟฟรีย์แคสเซนเบิร์กน่าจะสร้างตัวละครลอร์ดฟาควาดขึ้นมา เพื่อล้อเลียน CEO ของดิสนีย์ในสมัยนั้นอย่างไมเคิลไอส์เนอร์
Will be named champion. How about him?
อย่างไรก็ตาม สุดท้ายก็ไม่มีอะไรในกอไผ่ครับ เพราะเจฟฟรีย์แคสเซนเบิร์กออกมาปฏิเสธเสียงแข็งว่าลอร์ดฟาควาดไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับไมเคิลไอส์เนอร์ ในขณะที่จอห์นลิทโกผู้ให้เสียงพากย์เป็นลอร์ดฟาควาดก็ออกมาเสริมว่าเจฟฟรีย์แคสเซนเบิร์กย้ำนักย้ำหนาว่าตัวละครนี้จะต้องตัวเตี้ย จอห์นลิทโกจึงมีความเห็นว่าเจฟฟรีย์แคสเซนเบิร์กซึ่งตัวจริงของเขามีความสูงเพียง5ฟุต4นิ้ว น่าจะสร้างตัวละครนี้ขึ้นมา เพื่อล้อเลียนตัวเองมากกว่าครับ
No. I have a better idea.